ดีไซน์นอนห้องข้างบนใช่ไหมคะ
แล้วก็นอนกัน
นอนกับพี่แกลลี่ใช่ไหม เย้ไปเลยขนของขึ้นห้องกันเขาตื่นเต้นกันมากเลยนะทุกคนแล้วเขาบอกว่าคืนนี้เขาจะนอนด้วยกันด้วยนะ
นอนด้วยกันเราก็จะเล่นไฟผับแบบนี้นะคะ
<laughs> ขับไลฟ์เนี่ยนะมีไฟแค่นี้นะ
ดีไซน์ทีวี
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่พักเราเรียบร้อยแล้วนะคะไป ดีไซน์กับเกลลี่จะพาไปดูห้องนอนข้างบนนะเขาตื่นเต้นมากเลยนะทุกคน
สวยมากเลยอ่ะ
เหรอ วิวสวยมากเลยไหนคะ
สวยมากเลย
โอ้โห ตื่นเต้นมาก โอ้โหนี่นี่นี่ นี่ <laughs> เขาตื่นเต้นกันมากเลยนะทุกคนแล้วเขาบอกว่าคืนนี้เขาจะนอนด้วยกันด้วยนะ โอ้โห
มันมีไฟด้วย
เป็นเตียงแบบนี
แม่
้
ให้กล้องดูไฟ
โอ้มีไฟด้วย
งั้นเดี๋ยวหนูจะนอนกับดีไซน์
โอ้
หนูนอน
เห็นวิวด้วย
ตรงนี้ดีไซน์นอนตรงนี้
เห็นวิวสไลเดอร์ด้วยนี
แม่กับพ่อก็นอนตรงนี้เล่ยใช่
นู่นเห็นวิวบ้านฝั่งตรงข้ามด้วยนะ
แม่กุ้งหนูขอนอนด้วยนะ
นี่ ได้นี่แล้วตรงนี้เห็นวิวแบบนี้
เย้
โอ้โห
นี่หนูจะนอนตรงนี้
<laughs> หุยนี่ฝั่งนี้มีที่นั่งแบบนี้ด้วย มีชิงช้าแล้วก็มีที่นั่งเล่นแบบนี้นะทุกคน เหมาะกับครอบครัวใหญ่มากๆนี่นะคะทุกคนของยังเต็มบ้านกันอยู่เลยนะคะกำลังตกลงกันอยู่นะว่าใครจะนอนห้องไหนนะนี่มีโต๊ะสนุกให้ด้วย ไปดูห้องนอนห้องนี้กัน ทำดาวโอ้โหมีเตียง2ชั้นห้องสีชมพู เอาไงคะ <laughs> ตกลงกันก่อนนะว่าจะเอายังไงนะ นี่นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นมุมสระว่ายน้ำนะแล้วก็มีสไลเดอร์แบบนี้นะคะทุกคนนี่ว้าวน่าเล่นมากเลยมีสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ตรงนู้นนะคะ ไปขนของขึ้นห้องค่ะ นี่สรุปคือดีไซน์นอนห้องข้างบนใช่ไหมคะ
แล้วก็นอนกัน
นอนกับพี่แกลลี่ใช่ไหม เย้ไปเลยขนของขึ้นห้องกัน อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะเราก็ขนของขึ้นมาไว้บนห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่
แล้วเราก็จะนอนด้วยกันเราก็จะเล่นไฟผับแบบนี้นะคะ
<laughs> ขับไลฟ์เนี่ยนะมีไฟแค่นี้นะ
ใช่นี่คือผับ
อ่ะ คืนนี้ดีไซน์จะนอนกับเกลลี่ใช่ไหมคะเดี๋ยวตอนนอนนะแม่กุ้งจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะว่า
แล้วเราก็จะมีชุดนอนเหมือนกันด้วย
เกลลี่จะร้องไห้หาพ่อแม่หรือเปล่านะคะทุกคน
เกลลี่นะคะเป็นคนที่ติดพ่อมากๆเลยตอนนอน
นั่นน่ะดิจะรอดไหมเนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกคลิปหนึ่งเนาะสำหรับ
ให้ดีไซน์นวดขาให้
<laughs> ไม่หนูสองคนต้องสลับกันเกาหลัง <laughs> โอเคปะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ดูคลิปเราเล่นน้ำได้ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลื
อุ้ย เดี๋ยวมันเลื่อนเลย
ม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย